สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยชี้พลังประชารัฐล้างไพ่เตรียมปรับครม.เย้ยถ้ามั่นใจว่าจะมีคะแนนนิยมดีก็รีบยุบสภาเพื่อไทยชี้พลังประชารัฐล้างไพ่เตรียมปรับครม.เย้ยถ้ามั่นใจว่ามีคะแนนนิยมที่ดีก็รีบยุบสภาอย่ามัวสารวนแก้แต่ปัญหาตัวเองและทิ้งปัญหาประเทศประชาชน ยี่สิบ มิถุนายนนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ล้างไพ่ปรับโครงสร้างพรรคพลังประชารัฐดันร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่งเลขาธิการพรรคว่า ยุทธการเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล ถูกนำมาใช้อีกครั้งหลังกำจัดกลุ่มสี่กุมาร ลามมาถึงขจัดกลุ่มสามมิตรไปให้พ้นทาง กลายเป็นรอยร้าวใหญ่ ภายในพรรคพลังประชารัฐที่รอวันปะทุอีกหลายรอบหลังหาทางออกแก้ปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ อาจนำไปสู่การปรับครม.เพื่อหาเก้าอี้รัฐมนตรี รองรับเลขาธิการพรรคคนใหม่ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดยังระบุด้วยว่า เพราะหากเปรียบเทียบกับเลขาธิการพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่น อาจเห็นว่ามีความจำเป็นต้องปรับครม.ให้สมฐานะ เลขาธิการพรรคแกนนำรัฐบาลแน่นอนว่าจะเกิดแรงกระเพื่อมกับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ประกาศปูพรมฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติแต่ยังมีปัญหาการจัดหาวัคซีนหรือประกาศหนึ่งร้อยยี่สิบวันเปิดประเทศ ที่นักวิชาการและประชาชนไม่เชื่อว่าจะเปิดได้จริงเผชิญยถากรรม ถูกลอยแพตามลำพังไม่แน่ว่าในห้วงที่ประกาศหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เปิดประเทศพลเอกประยุทธ์จะอยู่ถึงหรือไม่แทนที่จะสารวนแก้ปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐ ควรเอาเวลาไปตรวจสอบว่าผ่านมาสองปีนโยบายใดที่ใช้หาเสียงแล้วยังทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่เผชิญกับความทุกข์ยากเดือดร้อนในขณะนี้อย่างไร เก่งไม่กลัว กลัวช้า ถ้ามั่นใจว่าจะมีคะแนนนิยมก็รีบยุบสภา อย่ามัวแต่สาละวนแก้แต่ปัญหาตัวเอง แล้วละทิ้งปัญหาของประเทศชาติและประชาชน นายอนุสรณ์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุด อดีตเลขาสมช.ย้อน รัฐบาลใกล้ถึงจุดถอยหลัง โหมเปิดประเทศ นับวันรอรอบใหม่ ม็อบลุกฮือ ยี่สิบ มิถุนายน พลโทภราดร พัฒนถาบุตร เลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษ พรรคเพื่อไทย อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.กล่าวว่า มั่นใจว่าหากรัฐบาล ประชาธิปไตยที่ถูกรัฐบาลสืบทอดอำนาจ ปล้นชัยชนะไป ได้มาเป็นฝ่ายบริหารแทนประชาชน จะได้รับวัคซีนไปตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว ป่านนี้ก็ฉีด เข็มสองใกล้ครบถ้วน จนได้เปิดประเทศ ส่วนใหญ่กันไปแล้ว แต่เพราะบาปกรรมที่ฝังลึกอยู่ในตัวกลุ่มคนแกนนำ ซึ่งอยู่เบื้องหลังการปราบปรามประชาชนจนเสียชีวิต เก้าสิบเก้า ศพ เมื่อปี ห้าสาม และต่อท่อมาเป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจ บาปกรรมนั้นจึงออกฤทธิ์ บดบังให้บอดวิสัยทัศน์ จนหาวัคซีนล่าช้าไม่ทันการ เป็นเหตุให้ประชาชนต้องเสียชีวิตรายวันนับสิบสิบคนเช่นนี้ นี่ไม่ต้องนับถึงการจัดระเบียบข้อมูลโควิดของบรรดาคุณหมอที่ออกมาสื่ออย่างกระจัดกระจายให้มารวมอยู่ที่สบค เพื่อความสะดวกของประชาชนในการเสาะหาข้อมูลก็ยังทำไม่เป็นเลย กลุ่มคนบาปเสมือนปีศาจ เข้าที่ไหนต้องก่อเหตุให้คนตายที่นั่น เชื่อว่า กรรมเวรมีจริง ดังนั้น พอนายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจ ประกาศจะนำพาเปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต อันมีเหตุมาจากความอำมหิตของกลุ่มคนบาป จึงได้ตามมาเอาคืนด้วยการนำพาให้ประชาชนชวน คิดสวนทางไปว่ารัฐบาลกำลังนับถอยหลังรอพังภาพแทนการเปิดประเทศ ซึ่งสอดรับกับการออมกำลังเพื่อเตรียมความพร้อมของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่และกลุ่มราษฎรต่างๆ ซึ่งพวกเขาได้ดำเนินการควบคู่ไปกับ ช่วงเวลาที่ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด แต่เมื่อใดที่สถานการณ์โควิดเบาบางลง กงล้อประวัติศาสตร์ก็จะหมุนมาซ้ำรอย ประชาชนจะลุกฮือออกมาขับไล่นายกด้วยกลยุทธ์แบบทิ้งหมัดเดียวน็อกคาเวที ตามด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ ถูกบังคับ วิธีโดยประชาชน เหมือนเช่นในอดีตพลโทภราดรกล่าว
ความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลฟาดพลังประชารัฐอุ้มธรรมนัสนั่งเลขาธิการพรรค ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชน แค่ช่วยบิ๊กตู่สืบทอดอำนาจ สิบเก้า มิถุนายน นายธีรชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นั่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ พร้อมประกาศจะนำพรรคพลังประชารัฐ กวาดคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ว่า เป็นเรื่องที่พรรคพลังประชารัฐต้องการจะเป็นอย่างที่ร้อยเอกธรรมนัสต้องการ ต้องการเป็นพรรคเดียว เพื่อสร้างความชอบธรรมให้การครองอำนาจต่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือคนในเครือข่ายคสช.สิ่งที่นายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อใช้ระบบเลือกตั้งบัตรสองใบให้มีสสเขตสี่ร้อยคน และสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน ทั้งยังต้องการให้สส สามารถแปรญัตติ นำงบประมาณลงพื้นที่ได้เพื่อให้พรรคพลังประชารัฐชนะการเลือกตั้ง แต่ปัญหาที่ได้สร้างไว้ ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาจับคนเห็นต่าง กระบวนการยุติธรรมที่มีข้อสงสัยมากมาย จึงอย่ามั่นใจว่าจะชนะการเลือกตั้ง ขอให้ประชาชนได้ช่วยการกดดันตรวจสอบและ สั่งสอนผ่านการเลือกตั้ง แล้วมาแก้ไขกติกาต่างๆ ให้เป็นธรรมเพื่อแข่งขันกันอย่างยุติธรรม นายธีรชัยกล่าวว่าการขยับให้ร้อยเอกธรรมนัสมาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ เป็นเพราะมีผลงานการเลือกตั้งซ่อมหลายครั้ง แต่สิ่งที่พรรคพลังประชารัฐทำ ไม่ได้ก่อให้เกิด ประโยชน์ต่อประชาชนและพัฒนาประชาธิปไตย ต้องการเพียงสืบทอดอำนาจให้พลเอกประยุทธ์และความชอบธรรมของฝ่ายตัวเองมากกว่า สุดท้าย จะไม่ทำให้เกิดการแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ที่ให้อำนาจสวสองร้อยห้าสิบคนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นการเอาเปรียบคนอื่น เมื่อถามถึงกรณีการพิจารณาคดีความของร้อยเอกธรรมนัสในชั้นกมธ.ปปช.จะส่งเรื่องไปที่คณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เมื่อใดนายธีรชัยกล่าวว่า กมธ.ปปช.กำลังตรวจสอบ มาตรฐานจริยธรรมร้อยเอกธรรมนัสอยู่ เมื่อ สิบหก มิถุนายน เราได้เชิญนายวิชามหาคุณ และ รองเลขาธิการคณะ กรรมการกฤษฎีกาเข้ามาชี้แจง ซึ่งนายวิชา ได้ให้ความเห็น ที่น่าสนใจว่ามาตรฐานจริยธรรม ควรจะมาจากภายใน ของนักการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมืองเอง โดยยกตัวอย่างกรณีรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ที่ประเทศเยอรมัน ถูกร้องเรียนตรวจสอบการทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกที่ลอกจากคนอื่นมา ผู้นำประเทศในขณะนั้นออกมาปกป้องว่าเป็นความผิดในอดีต แต่สุดท้ายรัฐมนตรีท่านนั้นลาออก เพราะความละอายใจของตัวเอง สำหรับประเทศไทย เรื่องคดีร้อยเอกธรรมนัสผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาแล้ว และตรวจสอบจากหลายหน่วยงาน แต่ผู้นำประเทศก็ละเลย เมินเฉย และตัวบุคคลก็ไม่เคยรู้สึกละอายใจ ในส่วนนี้ ซึ่งแตกต่างจากมาตรฐานที่พึงจะมี อย่างไรก็ตาม เราจะตรวจสอบและ ทำความจริงให้ปรากฏ